ศาสตราจารย์เกียรติคุณญาณวิทย์กุญแจทอง ปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญ แต่ก็ยังสอนอยู่ที่คณะจิตรกรรมอยู่ในระดับป.โทและป.เอก ตอนนี้ก็ยังทำงานศิลปะควบคู่หลังจากลงมาจากคณบดีแล้วเนี่ยมีโอกาสได้ทำงานมากขึ้นนะครับเพิ่งแสดงผลงานนิทรรศการที่หอศิลป์ราชดำเนินกรุงเทพนะครับ ก็ส่วนใหญ่ผลงานที่ทำก็จะเป็นงาน ที่ใช้สื่อจากธรรมชาติมาสร้างเป็นผลงาน ในอดีตเนี่ยเคยทำผลงานภาพพิมพ์ ซึ่งเป็นภาพพิมพ์ สีธรรมชาตินะฮะสกัดสีจากป่าของเรามาทำงาน งานส่วนใหญ่เป็นงานภาพพิมพ์ ตั้งแต่สมัยเรียนเป็นนักศึกษาเนี่ยจบสาขาภาควิชาภาพพิมพ์ที่คณะจิตรกรรม แล้วได้ทุนไปเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็จบภาพพิมพ์มา มีโอกาสได้ไปดูงาน กระดาษ หลาย ๆ แห่งนะฮะในญี่ปุ่น ก็เรียกว่าเป็นคนหนึ่งที่มีประสบการณ์ อยู่กับกระดาษมานานนะฮะในฐานะคนที่ใช้กระดาษเป็นสื่อในการสร้างสรรค์ผลงาน ตอนที่ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นก็ได้มีโอกาสรู้จักกระดาษของญี่ปุ่นมากมายนะครับ มีกระดาษที่ใช้ประจำก็เป็นกระดาษ เขาเรียกว่ากระดาษโคโซนะครับ แล้วก็มีกระดาษมิซึมาตะนะครับ แล้วกระดาษกัมปินะครับ สามกระดาษนี้จะมีข้อมูลมี เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งใน ประสบการณ์ที่ใช้ชีวิตในการสร้างกระดาษ ทำผลงานบนกระดาษนะครับ นอกจากกระดาษภาพพิมพ์ที่ผลิตจากโรงงานอุตสาหกรรมแล้วนะฮะ ใน ช่วงที่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยประสบการณ์ที่เชื่อมโยงกับวันนี้ที่แสดงงานอยู่ครั้งนี้เนี่ย ก็คือ ผมได้มีโอกาสไปเยี่ยม บุคลากรสำคัญ ของญี่ปุ่นท่านหนึ่งที่ท่านยังคงทำกระดาษอยู่นะฮะซึ่งตระกูลท่านเนี่ย ทำกระดาษมาแล้ว ร่วม 400 ปีนะครับ 12 ชั่วอายุคนนะฮะเป็นตระกูลที่ทำกระดาษมายาวนาน ซึ่งน่าจะเป็นบุคคลสำคัญของโลกคนหนึ่งนะฮะในการทำกระดาษ ในญี่ปุ่นก็น่าจะบันทึกท่านนี้ท่านคือ คุณโคโซ ฟุรุตะนะครับคุณโคโซฟุรุตะเนี่ยถ้าฟังชื่อเนี่ยโคโซเหมือนกับชื่อกระดาษ เพราะกระดาษญี่ปุ่นเนี่ยมีทำมาจากเยื่อโคโซเยื่อโคโซกับเยื่อกระดาษสาเนี่ย มันเป็นตระกูลไม้ชนิดเดียวกัน ต้นสาของบ้านเราเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย บางที่เนี่ยเขาจะที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้ปลูกไม้ไม่ได้ปลูกต้นโคโซเอง ก็นำกระดาษสาจากต้นสาจากบ้านเรามิโนะเนี่ยเป็นเมืองที่ผลิตกระดาษที่มีชื่อเสียงนะฮะอยู่ในจังหวัดกิฟุเก็งซึ่งไม่ไกลจาก มหาลัยที่ผมเรียนอยู่นะฮะซึ่งผมอยู่ที่นาโกย่าเนี่ยเดินทางไปประมาณ นั่งรถไฟไปประมาณเกือบ 40 นาทีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็นั่งรถ รถบัสอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะ จะไปถึงที่เมืองนี้นะฮะ ซึ่ง เราได้เห็นการผลิตกระดาษได้เห็นวิธีการต่างๆกรรมวิธีที่เขาตำเขาเอาไปแช่น้ำเอามาแยกกระดาษแยก พวก ขยะ พวกเศษไม้ต่างๆออกจากเยื่อกระดาษเนี่ยฮะ ก็เห็น สิ่งหนึ่งที่หัวใจในการทำงานเท่าที่คุยกันเนี่ยฮะ เขาบอกว่า กระดาษมันจะต้องใช้น้ำที่สะอาดและความสดของน้ำน้ำมันจะเย็นนะฮะน้ำมาจากหิมะละลายความเย็นของ น้ำเนี่ยมันทำให้เยื่อกระดาษทนนะฮะแล้วเยื่อกระดาษที่สะอาดจากน้ำสะอาดที่ไม่มีเคมีไม่มี ปุ๋ย เคมีเข้ามา รบกวนแม่น้ำนี้เลยเป็นต้นน้ำที่เขาสามารถที่จะ ดื่มได้แล้วก็มาทำงานกระดาษได้อันนี้ก็จะทำให้กระดาษของเขาเนี่ยมีความสดและมีอายุยืนยาว ถึงพันปี คุณโคโซ ฟุรุตะเนี่ย ก็ ตอนไปเนี่ยท่านก็สาธิตวิธีการช้อนกระดาษวิธีการทับกระดาษวิธีการนำแปะบนไม้กระดานแล้วไปตากแดดเนี่ยซึ่งได้รับความกรุณามากผมถ่ายสไลด์ไว้เยอะเสียดาย มันสไลด์มันขึ้นลาหมดนะก็เสียดายมากนะ ผลงานชิ้นนี้มันเหมือนกับงานที่ผมทำแล้วเชื่อมถึงความคิดของ กระดาษที่ผมไปดูที่เมืองมิโนะ แล้วก็รู้สึกว่ามันได้กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง โดยการ ใช้คลามกับกระดาษ เขียนลงไปใน กระดาษซึ่งปกติเนี่ยผมจะต้องทำงานโดยการเอาคลามมา ระบายบนแม่พิมพ์แล้วปล่อยให้แห้งแล้วมาพิมพ์ทำเป็นงานแต่ครั้งนี้ก็แสดงการเขียน คลามสดๆนะฮะแล้วก็ ใส่กัมอาราบิกเข้าไปเล็กน้อยนะฮะแล้วก็ผสมเข้าไปใน กระดาษก่อนทำงานก็เตรียมความชื้นด้วยน้ำก่อนนะฮะหลังจากนั้นก็ทยอยหยดกระดาษลงไปบน ทีละหยดทีละหยดทีละหยดพยายามควบคุมนะฮะให้เหมือนกับการอ่านตัวหนังสือ จากขวาไปซ้ายทีละแถวจากขวาไปซ้ายจนสิ้นสุดแถวล่างนะฮะ มันเหมือนเราได้อ่านความรู้สึกจาก ธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นธรรมชาติที่ช่วยรักษา ที่มันมีความสำคัญต่อชีวิตมนุษย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมไม่ ใช้เคมีเนี่ยก็เป็นวิธีการทำงานหนึ่งซึ่ง การผลิตกระดาษที่ดีปัจจุบัน ที่เป็นกระดาษดั้งเดิมของโลกเนี่ยก็จะทำงานทำกระดาษโดย ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมคือใช้วัสดุที่เป็นธรรมชาติล้วนๆนะฮะ งานนี้ก็เลยได้งานที่เป็นลักษณะ การหยดเหมือนกับเริ่มมาศึกษากระดาษของ คุณสุพันธ์นะฮะซึ่งกระดาษครั้งนี้ ได้เอากระดาษที่ผลิตจาก ลำปางของคุณสุพันธ์นะครับซึ่ง ส่วนตัวแล้วก็ได้เคยได้โทรคุยกันตอน เวลาจะใช้งานของท่านนะฮะ ก็ถือว่าเป็นกระดาษที่มีคุณภาพนะครับ แต่กระบวนการผลิตเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า กระดาษเนี่ยมีอายุยืนหรือว่ากระบวนการผลิตใช้เคมีเข้าไปอยู่ในกระดาษหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะฮะซึ่งแต่หลักๆแล้วผมคิดว่าเป็นกระดาษที่มันโชว์ธรรมชาติของกระดาษได้ชัดเจนได้เห็นผิว ได้เห็น ใยหรือเยื่อมันเนี่ยฮะค่อนข้างจะ มีความพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างหยดที่มันซึมอยู่บนกระดาษกับลักษณะฟอร์มที่มันอยู่บนพื้นกระดาษเนี่ยมันเหมือนอะไรที่มันเป็นตัวเดียวกันที่ประสานร่วมกันเป็นงานผลงานชิ้นนี้นะครับ ก็ คิดว่า ประสบการณ์ทำงานครั้งนี้ทำให้เรารู้สึกว่าอยากทำงานบนกระดาษมากยิ่งขึ้นในการใช้สีธรรมชาติที่จะระบายลงบนกระดาษโดยตรงนะครับ